เช้ามาเจอ ยางมะม่วงครับ นี่เลย นี่นะครับ เต็มเลยนะฮะ เรามาลองแอลกอฮอล์นะ แอลกอฮอล์นะใส่ทิชชู่นะ ลองดูนะ ปกติยางมะม่วงนี่ออกยากมาก ออกไม่ได้เลยครับ ลองดูนะ อันนี้ราดทิชชู่ไปแล้วนะ แอลกอฮอล์ ลองเช็ดดูนะ นี่นะฮะ ออกเลยนะ นี่นะฮะ โอ้โห สูตรนี้ โอ้โหนะฮะ นี่นะฮะ ไหลลงมานี่เลยนะ นี่เลยนะฮะ โอ้โห นี่ยางมะม่วงนะฮะ ดูนะฮะ แอลกอฮอล์นะฮะ โอ้ ออกเลยนะฮะ บอกเลย นี่เลย สูตรนี้นี่ สุดยอดเลยนะฮะ โอ้โห ดูดิฮะ ออก ออกหมดเลยฮะ เกลี้ยงเลยฮะ ไม่ทำลายสีรถนะครับ แอลกอฮอล์ที่เอาไว้ล้างมือ ช่วงโควิด ดูใหม่นะฮะ นี่นะ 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 นี่นะฮะ ยังเหลืออีก โอ้โห ดูดิ โอ้โห ยางม่วงนะฮะ รับไม่ได้เลยสำหรับคนรักรถนะฮะ ถ้าไม่รักรถนี่ก็คงจะทิ้งไว้ฮะ ทิ้งไว้ปุ๊บทำให้สีเสียหมดเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยว นี่นะฮะ มีอีก มีอีก เดี๋ยว นี่นะฮะ โอ้โห ยางมะม่วงชัดๆเลย เช็ดเลยฮะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย ออกเลยนะฮะ โอเคนะครับ โอเค เท่านี้ครับ สวัสดีครับ